ข้าพาชมสวนกล้วยไม้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเปิดให้ชมตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ ตลอดทั้งวันทั้งปีครับ มุมนี้ครับ ใช้ฟาลันนอปสิบสีขาว สีม่วงอ่อนสีเหลือง ออนซิเดียม ข้างบนก็เป็น หนวดเขาฤาษี แล้วก็ บันด้า บันด้าชื่อว่า บุญยฤทธิ์สปอต หาสีแดง ซึ่งก็ล่วงโรยไปตาม กาลเวลา ข้างบนก็เป็นอิกาเซ่คือ ต้นเฟิร์นขนาดใหญ่ ข้างในก็เป็น ซิมบิเดียม ที่สีเหลืองนี่คือออนซิเดียมครับ สีขาวก็คือฟาลานอปซิบ มุมนี้ เสริมด้วยท่อนไม้สัก มีเฟิร์นประกอบ ที่เห็นสีม่วงน้ำเงินนั่นคือมิกาเซ่บลู ครับ มุมนี้ มุมนี้เน้นเป็นในเรื่องของเวนด้าแล้วก็ ฟาลานอปซิบ นี่ก็มุมนี้เชื่อว่ามุมนี้ก็ น่าดูเหมือนกัน การจัดสวนช่วงนี้น่าจะใช้เงินค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าสวยงามมาก ใช้ ต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะ เฟิร์นนี้ต้นใหญ่มากเลยเฟิร์น เหมือนกับกุมารทอง ที่เป็นต้นเฟิร์น เฟิร์นเฟิร์นหลายประเภทครับ ที่เรามาใช้ในการแต่งแต่งสวน นะนี่เป็นมิกาเซ่บลู ฟาลานอปซิบ สีชมพู สี ม่วง สี ขาว ม่วง แล้วก็ขัน อะไรอะแวนด้า ขันมณีโกร ขันมณีโกร สวยงามครับ ก็ชมได้ครับตลอดทั้งวัน ทั้งปีครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ครับ มุมนี้สวยงามมาก ส่วนที่สวยงาม ราคาแพง มีคุณค่านะครับ รีบมาชมครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หลังศาลากลาง เราใช้กล้วยไม้ที่สวยงามครับ